สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลเพจ topfight จริงๆมันต้องมีอย่างนี้นะเพจ YouTube TikTok topfight หมดคนก็ถามว่าพี่ชื่อ topfight พี่ไปคิดมาจากไหนเนี่ยตบมันคือวอลเลย์เนาะ
ค่ะ
ไฟนี่มันเหมือนกับเราเออเด็กๆก็ชอบอ่ะจะไฟกันไหมอะไรเงี้ยอ่ามันก็
อ๋อสู้กันไหม
ตบไฟอ่าอะไรประมาณเนี้ย นะครับหลายท่านจากอยู่แล้วเสียงสวยตัวสวย
อุ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> น้องเอ๋ บุษบรรณ พระแสงแก้วเนาะ คือรู้จักกันเนี่ยตั้งแต่เล่นวอลเลย์อายุเท่าไหร่สิบสี่
สิบสี
สิบ่ห้าตั้งแต่สมัยก่อนเนี่ยมันเป็น
ใช่
power tournament
ใช่ค่ะ
นะครับมีหลายคนรุ่นนั้นก็มีรุ่น คุณตุ๊กตา
พี่ตาค่ะ
คุณสวยคุณสวยคุณนายคนสวย่เนาะตอนนี้ก็เป็นตอนนี้ก็เป็นคุณนายอย่างเดียวเนาะ
ใช ค่ะพี่ตา
<laughs> อ่ะ
เรียนเก่งค่ะพี่ตา <laughs> เด็กขอนแก่นค่ะเด็กขอนแก่น
อ่ะเรื่องเอ่อเรื่องวอลเลย์บอลย่อๆนิดนึงว่าหลังจากที่ จากวอลเลย์เยาวชนมาเป็นทีมชาติมาเป็นอะไรเข้ามาสู่อ่ะสักหนึ่งนาทีแล้วกันเป็นเรื่องของวอลเลย์บอล
ได้ ได้ค่ะ
อ่า
ก็คือประวัติเนาะ
อ่าของเอกประวัติสั้นๆเนาะให้คนเผื่อรุ่นหลังจะยังไม่รู้จัก
ก็เอเป็น เล่นของทีมขอนแก่นค่ะพี่ปราดก็คือเล่นมาตั้งแต่อายุสิบสิบสิบขวบ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มเข้ามาเล่นในกีฬาจังหวัดค่ะ
ครับ
อาจารย์มี่ค่ะอาจารย์ที่คำพรก็เอามาเล่นในจังหวัดแล้วก็เป็นตัวแทนจังหวัดมาตั้งแต่สิบสี่สิบห้าขวบค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะได้มาเจอพี่ปราดที่กรุงเทพสมัยก่อนค่ะ
อ่า ครับครับครับ แล้วไปเจอกันนะอ๋อจริงๆแอบเจอกันที่ต่างจังหวัดนะตอนนั้นแข่งที่ศรีสะเกษยังเจอเลย
แล้ว อ๋อใช่ศรีสะเกษ
ใช่ครับ อันนี้เล่าเล่าให้พี่โหน่งอย่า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 ว่าน้องเนาะ น้องนี่เขาเป็นคนขาสวยใช่ไหมน้องตุ๊กตา
อ๋อ
เวลาจะเสิร์ฟเนี่ย <laughs> เขายืนไม่ได้ยืนเสร็จปุ๊บเสิร์ฟไม่ได้ กรรมการเป่าให้เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟบอกว่าจานขาหนูเสิร์ฟไม่ได้ครับมีคนมีคนจับขาหนู
จับขาลูกขาค่ะแต่ก่อนโอ้กองเชียร์เนี่ยล้นสนามค่ะ
นะอ่านั่นแหละ
วอลเลย์เนี่ยดังมากเมื่อสามสิบกว่าปีเนาะพี่ปราดเนาะ
รู้จักกันมานาน รู้จักกันมานานจนกระทั่งเอมาเรียนมาเข้าโครงการพิเศษมาจบจุฬาอะไรต่างๆก็ยังจนมาเข้าสู่อ่ะตัดรวบรัดตัดตอนมาสู่วงการวอลเลย์บอลเลยทำเรื่องวอลเลย์บอลโดยเฉพาะมินิวอลเลย์บอลเดี๋ยวเราให้กับ
ค่ะ ใช่ ใช่ อืม
ให้กับแฟนๆ topfight ฟังนิดนึงว่าเป็นยังไงมายังไงและอยู่ที่วิทยุการบินเนี่ยครับอ่ะ
ค่ะช่วงที่เล่นทีมชาติอยู่เราก็มาเข้าทำงานที่วิทยุการบินแล้วนะคะพอเลิกเล่นก็มาทำโครงการวิทยุการบินมินิวอลเลย์บอลคือจริงๆอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่เราเรานะทำงานทรัพยากรบุคคลนะคะแต่ว่า
นะ ครับ
ซี อี โอ สมัยนั้นคุณเผด็จลิมปิสวัสดิ์ท่านเสียแล้วเนาะท่านก็อยากจะวางรากฐานให้กับวงการกีฬาวอลเลย์บอลไทยอายุ
ครับ
สิบสอง ปีคือวาง basic ให้กับเด็กๆก็เลยคิดโครง
ครับ
พี่ปริมอินทวงศ์ค่ะก็เป็นคนเขียน
อ่าตอนนี้ก็เป็นผู้จัดการหรือเป็นผู้อำนวยการแล้วเนาะ
เป็นผู้จัดการทรัพยากรบุคคล
ผู้จัดการสายงานอบรมเหรอสายงานอบรมหรือสายงานบุคคล
ค่ะ
พี่เจนพี่เจนอ่า
เป็นบุคคลแต่เป็นอยู่ฝั่ง เอช อาร์ ดี ค่ะส่วนเอเอช
ครับครับ
อาร์ เอ็ม นะคะ
ครับครับ
ก็มาทำโครงการตั้งแต่ปี สี่สาม ซึ่งรุ่นนั้นก็ปิยนุชแป้นน้อยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลที่เป็น นักกีฬา ยอดเยี่ยมของเราคนแรกของโครงการเราก็จัด
ครับ ครับ เอ๊ะตอนนั้นเล่นเป็นตอนนั้นยังไม่มีสมัยนั้นไม่มีลิเบโร่เนาะ
ไม่ปิยนุชเนี่ยเป็นเด็ก basic ดีมากตีบอลตีบอลดีมากค่ะเป็นเป็นเป็นผู้เล่นทำคะแนนที่ดีที่สุดของบ้านคอนหาดสมัยนั้น
อืมอืม ครับ ครับครับ
เราก็เลือกน้องเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมค่ะ
ครับ โอ้
ก็เราก็ทำกันมาตั้งแต่ปีสี่สามโดยเอาความสามารถของนักกีฬาวอลเลย์บอลซึ่งจริงๆนักกีฬาวอลเลย์บอลเข้าไปอ่ะเรามีหน้าที่ประจำอยู่แล้วกระจายกันไปทั่วองค์กรนะคะอยู่
ครับ ครับ
เอ ที ซี บ้างเป็น Air Traffic Controller บ้างทำงานพัสดุสวัสดิการทรัพยากรบุคคลเรากระจายไปหมด
ครับ ครับ
พอในช่วงเวลาที่เรามีโครงการเราก็จะมารวมตัวกันเป็นคณะทำงาน
ครับ
ทำโครงการร่วมกับพนักงานวิทยุการบินทั้งประเทศเลยค่ะ
อืม
ก็จัดการแข่งขัน คัดเลือกรอบจังหวัดรอบภาครอบประเทศทำแข่งทั้งปีค่ะ
เป็นเป็นรายการที่มีทีมวอลเลย์บอลแข่งขันเยอะที่สุดมากกว่าหนึ่งพันทีม
ใช่ค่ะรวมๆแล้วหลายหมื่นเลยค่ะตั้งแต่เราจัดมาค่ะแล้วก็เป็นรายการที่เรามุ่งหวังไม่ให้เด็กมาแข่งอย่างเดียว
อืม ครับ อ๋อครับ ครับ
เด็กก็จะมาทำกิจกรรมรู้จักกันเพราะเราเชื่อว่าเด็กรุ่นนี้ก็เขาก็จะเป็นเพื่อนกัน connection กันทั่วประเทศเพื่อในอนาคตเขาโตขึ้นเขาก็ยังคงรู้จักกันค่ะ
ใช่ใช่ เมื่อกี้เนี่ยที่น้องเอพูดถึงบ้านขอนหาดเนี่ยตอนทำข่าวใหม่ๆนะก็เราได้ยินบ้านขอนหาดอยู่ที่ไหนอะเขาบอกอยู่ทางใต้อยู่อยู่ที่นั่นแหละที่ที่พูดเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วสิ่งที่มันแปลกนะเวลาเขาแข่งเนี่ยนักกีฬาเขาเขาไม่ใส่รองเท้าหรือว่าไม่ชอบใส่รองเท้าไม่แน่ใจนะแล้วแบบเล่นดีมาก
ค่ะ
แล้วพี่ป้าน้าอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายในหมู่บ้านเวลามีแข่งขันเนี่ยเขาจะยกไปทั้งหมู่บ้านเลยนะไปเชียร์
ใช่บ้านขอนหาดเนี่ยสมัยที่พวกเราลงไปนะคะแล้วก็มีพี่ๆที่ศูนย์ควบคุมการบินสุราษฎร์ธานีเป็นพนักงาน
อืม
ลงไปเนี่ย ขอนหาดเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่น่าเอาตัวอย่างค่ะ
ครับ
พ่อแม่พี่น้องเนี่ยเขาจะตอนเย็นเขาจะ ทำกับข้งกับข้าวมาแล้วก็มานั่งดูแลลูกๆเพื่อทำการฝึกซ้อมเป็นอำเภอเล็กๆที่อยู่นครศรีธรรมราช
ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่า
ยังไม่ยังไม่เคยไปห่างจาก ตัวเมืองไกลไหมน้องเอ๋
ก็ที่เอกไปน่าจะสักเอกจำไม่ได้แต่น่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่าโลประมาณนี้ค่ะ
อืม อืม นะทางใต้เนี่ยชื่อนี้ขึ้นชื่อมากเลยนะจริงๆอ่ะในประเทศไทยเรามี
ค่ะ
เรามีโรงเรียนเล็กๆนี่นะเป็นเป็นโรงเรียนที่ติดหูของแฟนๆวอลเลย์บอลเยอะนะ
ค่ะ
ทางอะไรนะทางอีสานนี่ก็มีอย่างลำปลายมาศ
ลำไปมาศบุรีรัมย์ค่ะ
อ่าทางเมื่อกันหนองเรือนะ
ขอนแก่น
ขอนแก่นแล้วก็อะไรนะกุดเชียงมี
กุดเชียงมีขอนแก่นค่ะเป็นเด็กประถมเหมือน
อะไรเงี้ย
ค่ะ
กันค่ะ
ป้าก็กุดเชียง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มีใช่ไหม
ยูฟ่านะคะ
ใช่ค่ะก็เป็นเด็กมินิวอลเลย์บอลเนาะที่เราพยายามวางรากฐานเพราะว่าเราเชื่อว่า
โอ้เยอะมากเยอะมาก อืมอืม
ถ้า basic ดีนะคะถูกฝึกมาคือสมาคมวอลเลย์เนี่ยมีระบบการพัฒนาทีมที่ดีอยู่แล้วก็คือ
ครับ ครับ
สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ไฟฟ้าภูมิภาคก็เข้ามาช่วยแล้วก็เป็นระดับอาชีพลีกอาชีพถ้วยกอถ้วยขอเยาวชน
ครับ ครับครับ
ถ้าเราพัฒนาร่วมกันแบบนี้เราเชื่อว่ามันจะมั่นคงแล้วก็สมาคมวอลเลย์บอลอาจจะแตกต่างจากที่อื่นคือเราไม่ได้เป็นเลิศอย่างเดียวค่ะท่านนายกพูดกับพวกเราเสมอย้ำเสมอว่าเราอยากพัฒนาคน
อืม ใช่ใช่ ครับ
ถ้าเราพัฒนาคนเนี่ยกีฬาจะพัฒนาไปเองและสุดท้ายเนี่ยประเทศชาติจะพัฒนา
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเรามุ่งหวังความเป็นเลิศอย่างเดียวเนี่ยเด็กพอเก่งแล้วก็ไปเล่นอาชีพโดดคือเก่งอยู่คนเดียวแต่ว่าเรายังทิ้งน้องๆทั่วประเทศที่เขายังขาดแคลนอยู่ เพราะนั้นอันนี้ท่านท่านเน้นว่าเราเก่งแล้วเราต้องกลับมาช่วยน้องๆจึงเป็นเหตุผลที่ทางวิทยุการบินนะคะพี่ๆหรือแม้แต่การไฟฟ้าเองพี่ๆที่เป็นทีมชาติมันเป็นเหมือนวัฒนธรรมของเราค่ะพี่ปราดพอเรามีชื่อเสียงเรามีโอกาสเราจะกลับมาช่วยน้องๆเสมอจะเห็นว่าน้องกิฟน้องนุชน้องออนพวกนี้เขาจะกลับมาช่วยสมาคมทีมบริหารที่เอว่ามองระยะยาวแล้วก็
ครับ ใช่อ่า ใช่ใช่
เข้าอกเข้าใจแล้วก็แบบให้เกียรติทุกๆฝ่ายแล้วก็ดูแลกันเหมือนพี่น้องกันจริงๆค่ะคือไม่ทิ้งใครเลยค่ะแม้แต่พี่ๆที่เลิกเล่นไปแล้วอดีตทีมชาติก็ทำชมรมตอนนี้ก็ก็กำลัง
ครับ อืม ใช่ใช่ ตอนนี้ท่านพี่อุดรนะเป็นประธาน
พี่พี่ดอนใช่ เดี๋ยวเราจะจัดกอล์ฟนะคะมาสนับสนุนด้วยนะคะวันที่
คือ เมื่อไหร่เอ่ย เออ
ยี่สิบสี่ ธันวาก็คือตอนนี้สมาคมชมรมอดีตวอลเลย์บอลทีมชาติแล้วก็ผู้ตัดสินก็ก็จะจัด
อืม
จัดเพื่อเอารายได้มาไว้สำหรับดูแลพี่ๆที่เป็นอดีตทีมชาติที่ตอนนี้บางคนก็ป่วยติดเตียงบางคนก็
ครับครับ ครับ ใช่ใช่
ไม่สบายนะคะ
เอาวันนี้พูดถึงเรื่องกอล์ฟต้องเข้าสินค้าน้องเอเลยนะ
อ๋อ
อ่า
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยนี่ไม่ได้พี่ป่านไม่ได้อะไรเลยนะคะ
อ่า พูดเลยพูดเลยพูดมาเลย อ้าว
ก็จริงๆเอ๋กับเพื่อนที่นิเทศจุฬาค่ะก็ทำกันแดดสำหรับนักกีฬาทำมานานแล้วแต่เราก็ไม่ได้โปรโมท
อืม ครีมกันแดดน่านว่าเขาเลยนี่นี่ไม่ได้นัดหมายกันล่วงหน้านะ
ใช่ขอบคุณพี่ป่านค่ะก็ขายทางออนไลน์ค่ะพี่ป่านเป็นหลักเพราะว่า
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรนะ
Viola Sport
วีออร่าสปอร์ตครับ
ใช่เป็นกันแดดที่เราดีไซน์มาสำหรับ
นี่แหละหน้าใสหน้าใสเลยนะ
outdoor อุ้ยขอบคุณค่ะ ก็ใช้แล้วมันหน้าไม่วอกนะคะแล้วก็แบบเด็กอย่างทีมชาติชายหาดเราก็เคยเอาไปให้น้องๆใช้คือคือมันมันอยู่ได้นานแล้วมันเหมาะสำหรับนักกีฬา
อืม ครับครับ
outdoor เนาะเพราะเราเป็นนักกีฬา
แล้วคิดคิดยังไงตอนนั้นแบบสูตรเอามาจากไหนจาก ของคณะวิทยาศาสตร์หรืออะไรมายังไงก่อนที่น้องเอทำ
คือเพื่อนที่นิเทศจุฬาเนี่ยมีครอบครัวเนี่ยทำเป็นแบรนด์เครื่องสำอางอยู่แล้วที่ภาคใต้หาดใหญ่ค่ะเป็นแบรนด์วีโอลาก็อยากจะแตกลายมาทางกีฬาก็เห็นเอเล่นกีฬาก็
อ๋อครับ
มาชวนเอว่าเอ้ยมามามาทำไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งเราเราทำแบรนด์นี้สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะช่วงนั้นแบบตกงานค่ะ
ครับ
ก็น่าจะเป็นทางที่จะให้เพื่อนๆมาทำเป็นเป็นอาชีพได้
อ่าเดี๋ยวนี่นี่ไม่ได้นัดหมายกันล่วงหน้านะพูดเลยเดี๋ยวในสินค้าตัวนี้นะ
ค่ะ
คือผมเองก็มีเขาเรียกแพลตฟอร์มเจอกันระหว่างผู้ซื้อนะครับไปหาผู้ขายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นครอบครัวชาววอลเลย์บอลนี่แหละเดี๋ยวจะมาอุดหนุนน้องเอนะ
โอ้ยตัวเอ๋เอามาวางขาย
นะ เราเราเรียกว่า <laughs> เราเรียกว่าบิ๊กบอทนะ
นี่เพิ่งคุยกันเพิ่งคุยกันยังไม่ได้รู้เรื่องเลย
เราเรียกว่าบิ๊กบอทเดี๋ยวให้น้องเอสมัครแล้วก็ใส่สินค้าเข้าไปแล้วก็สมาชิก
เอกก็ทำได้เลยใช่ไหมคะพี่ปาดโอ้ยได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
หรือก็แฟนๆใช่ แฟนๆวอลเลย์บอลนะสมัครสมาชิกบิ๊กบอทสมัครฟรีนะครับแล้วก็สแกนจ่ายและได้เงินคืนด้วยน้องเอก็ให้ส่วนลดบริษัทแค่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งแบบสิวๆอ่ะเอ
อ๋อดีจัง โอ้ยเอ๋ให้ถ้าเป็นวอลเล่อะค่ะเราหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
้ย มาเลย นั่นเอานั่นนั่นนั่นบอกแล้วนะหนึ่งแถมหนึ่ง
ยินดีค่ะคือ
ก็
ค่ะ
คือมันมันเป็นเรื่องที่ออกมาโดยแบบเราไม่ได้นัดหมายกันมาคุยเรื่องนี้นะเจอกันอ้าวน้องเอ๋มาคุยกันหน่อยนัดจริงๆนัดหลายรอบแล้วจะมาคุยกันเพราะว่าไปที่บ้านดินไปแล้วก็เจอกันอ่ะโทรคุยกันไลน์คุยกันเรื่อยๆแต่ไม่มีโอกาสเจอกัน
ค่ะใช่ใช่ ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาวอลเลย์บอลนี่ถือว่าเป็นเป็นโชคดีนะที่แบบแกปกันเยอะก็ได้ได้คุยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
บอกนิดนึง Big Bot เนี่ยสมัครง่ายๆครับ ไลน์ แอดนะ แอท bigbot underscore official นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะบอกไว้ในใต้คอมเมนต์อ่ะสมัครง่ายๆครับอยู่บน ไลน์ เดี๋ยวก็ search หาสินค้าของน้องเอ๋เลยเป็นสมาชิกซื้อและได้เงินคืน
โอ้นี่สดๆเลย เอ๋ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยยังไม่ได้คุยกับพี่ปาดเลยนะเดี๋ยวเอ๋ต้องไปลองพี่ปาดมันเฉพาะเอ่อสินค้ากีฬาเหรอคะ
ใช่ใช่เอ้า ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลย
อุ้ยอย่างนี้เอ๋มีสินค้าจากเกษตรอินทรีย์
ได้เลย ได้เลยได้เลยทุกอย่างทุกอย่าง
โอ้ย
นี่
ดีใจจัง
ก็เมื่อวานสองวันที่แล้วเนี่ยไปเยี่ยมร้านร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ต่อยอ่ะ
ค่ะ
กันทีคะนันทพรชื่อกันชื่อเดิมเนี่ยเขาชื่อชกันขั้วกลางเนาะ
นันทพร ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวอ่าเป็นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะอร่อยโฆษณาให้เลยก็แล้วกันอยู่แถวแพร่กษา
อร่อยจริง อืม
บิ๊กบอทไปสแกนได้เงินคืนอีกนะเนี่ย
จริงอะคะ
จริง มันมีระบบแบบนี้นะเขาเรียกว่า win-win
โอ้ยทำไมเอถึงไม่ คือคือ ใช่คือแบบอ่าอย่างสินค้าของเอ๋อะไม่ได้ทำเป็นเชิง marketing เพราะว่าเราไม่มีเวลาเราก็ทำกันแบบว่าด้วยความรักแล้วสินค้าเอ๋ว่ามันมันโอเคนะคะใช้ได้แล้วราคาไม่แพงเป็นของคนไทยแล้วก็
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่าได้ได้ได้
มีโรงงานที่ที่ปลอดภัยก็ก็ทำออกมาสำหรับอ่า
ได้เลยได้เลย เพราะว่าตรงนี้นะมันเป็นมันเป็นความตั้งใจแล้วก็อยากจะให้มีอะไรได้ได้ทำในหลังจากที่เราไปทำข่าวทำนู่นทำนี่เออเจอผู้คนที่แบบบางคนไปทำ เขาเรียกอะไรทำรีสอร์ทก็มีนะพวกแฟนวอลเลย์บอลทำรีสอร์ททำร้านอาหารเยอะ
มีอาจารย์มี่ก็ทำรีสอร์ทอยู่เชียงใหม่นะคะ
อาจจะมีท่านเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อมา
ค่ะ <laughs> อุ้ยอย่างนี้น้องๆเอเห็นน้องๆนักวอลเลย์ในวงการเรามีธุรกิจส่วนตัวเยอะ
ใช่ใช่ใช่มาเลย เอามาเลยมาเลยใช่
ล่าสุดน้องโสก็ทำน้ำดื่มนะพี่ปาด
ครับ สรยาเหรอ
ใช่
เป็นคุณแม่แล้วนี่เดี๋ยวต้องขึ้นไปเยี่ยมแล้วคุณแม่คุณแม่โสต้องมาไปทำ
ใช่เลยใช่ ต้องต้องไปเยี่ยมค่ะเพราะว่าน้องโสก็ทำร้านกาแฟทำฝรั่งใช่เขาเขาเขามีผลผลิตอยู่แล้วค่ะ
ทำไร่นั้นด้วย ไร่อะไรนะ อ่าฝรั่งกิมจูเห็นขายเยอะ อ๋อเดี๋ยวขึ้นไปนะเชียงรายนะคุณโสนะ
<laughs>
อ้าว จากสินค้าแล้วนะตอนนี้หลายท่านก็เดี๋ยวอ่านในคอมเมนต์กันเลยกันว่าสมัครยังไงสมัครฟรีร้านค้าก็สมัครฟรีนะไม่ไม่ต้องจ่ายตังค์นะฮะนะครับ
ค่ะ
ส่วนธุรกิจก็มันจิ๊บจิ๊บอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้ในเรื่องของบิ๊กบอร์ดแล้วสินค้าของเอเนี่ยคงจะมีหลายตัวเหมือนกัน
ค่ะ
อ่ะตอนนี้เอาเรื่อง บ้านดินเนี่ยมันเป็นความสุขที่ไปอยู่ที่นั่นเขาเรียกว่าหมู่บ้านนักกีฬาเล่าให้กับแฟนๆวอลเลย์บ่อลฟังนิดนึงไปวันนั้นฝนถล่มคุยกันไม่ได้เยอะอ้าว
ใช ค่ะก็เป็นเป็นเป็นพื้นที่ที่เราไปเป็นพื้นที่ชีวิตของเราเนาะเราก็คิดว่าอีกสักแปดปีเก้าปีเราจะเกษียณค่ะพี่ปาดเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะมีพื้นที่เตรียมเอาไว้เพราะถ้าเราไปทำตอนเกษียณอ่ะเราน่าจะเหนื่อย
ครับ อ่า ครับ
เราไม่มีแรงก็เลยไปซื้อที่ดินที่แถวนครนายกตรงแถวจปรค่ะ
ครับ
ก็ซื้อรวมกันทั้งหมด
อยู่ไม่ไกลถ้าเข้าไปนะตร่งถนนที่จากแยกจบแล้วตรงไปเลยนะครับทางที่เข้าโรงเรียน
ใช ก๋วยเตี๋ยวโหน่งบะหมี่โหน่งก็เลี้ยวซ้ายเข้าจปรค่ะคือทุกคนก็ถามว่าทำไมไม่ไปซื้อที่ที่ติดถนนคือเราชอบความสงบจริงๆค่ะพี่ป่าดเราก็เลยอยากซื้อที่ที่มันอยู่ข้างในหน่อยแล้วก็มันก็เงียบสงบดีค่ะ
ใช่ ครับครับ ครับ ครับครับโปรเจกต์ที่จะทำอะไรจริงๆต้องการทำอะไรครับตรงนั้นอ่ะเป็นบ้านที่เคยไปแล้วล่ะเดี๋ยวให้เล่าให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลได้
โปรเจกต์จริงๆคือหนึ่งเราอยากเป็นพื้นที่ชีวิตเราในวัยเกษียณสองเราอยาก
ได้ฟังอีกทีหนึ่ง อืม
นำปรัชญาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปไปน้อมนำไปฝึกใช้ค่ะก็เราก็ทำบนพื้นที่โดยเราทำเป็นหลักกสิกรรมธรรมชาติแล้วก็
ครับครับ ครับ ครับ
เอาหลักปรัชญาของในหลวงมาใช้ในพื้นที่ค่ะมีเยอะแยะเป็นสี่สิบกว่าทฤษฎี
ครับ อ่า โอ้พื้นพื้นที่กว้างนะครับเดี๋ยวแฟนวอลเลย์บอลที่อยากจะไปกางเต็นท์นอนนะติดต่อน้องเอได้นะครับ
ค่ะ ใช่ยินดีคือของเราอะค่ะพี่ป่าตอนนี้ถ้าแฟนๆอยากไปก็ไปไปไปกางเต็นท์ได้เรามีห้องนงห้องน้ำช่วงแรกเราให้ฟรีได้เลยค่ะถ้าเป็นครอบครัวของเราแล้วก็ถ้าแต่ว่าอย่างของพี่เจนก็พี่เจนก็จะอยู่ติดกันเนาะ
เออ อ่า ครับ อ๋อไปดีได้เลยครับครับครับ อย่างคุณปริมชวงศ์เดินเข้าไปเข้าไปข้างในอีกนิดนึงเนี่ยคือสวยมากโดย
บ้านดิน ข้ามข้ามข้ามคันแทนาค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องห้องน้ำนะเปิดโล่ง
ใช่พี่ป่าต้องไปอีกรอบเนาะวันนั้นมันมันฝนตก
สวย เออวันนั้นฝนตกมันเปียกปอนเลยอ่ะ
ตอนนี้เขามีน้ำตกสวยมากค่ะบ้านดิน
นั่นเลยต้องไปไป
คือที่บ้านดินเนี่ยจะมีแหล่งอาหารปลอดภัยพี่เต้นะคะซึ่งเป็นแบบแฟนของเอ่อของพี่เจนเนี่ยก็ไปทำร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
ครับ อืม เป็นโปรนะเป็นโปร ครับ
ทำอาหารปลอดภัยตอนนี้เมื่อวานก็เพิ่งได้ผักปลอดสารพิษโอ้ยจองคิวกันใน
ครับ ครับ
ที่บริษัทอะจองคิวกันก็หมดแล้วค่ะยังไม่ทันได้เปิดเปิดขายแต่ว่าถ้าใครสนใจก็สามารถไปอุดหนุน
อ่า เดี๋ยวต้องไป เดี๋ยวต้องไปอุดหนุนพี่เจน
ไข่ไก่อารมณ์ดีมีหลากหลายเลยค่ะพี่ปาดของพี่ปริมนะคะ
ครับ นั่นแหละ เดี๋ยวต้องไปต้องไปเนาะตรงนั้น
ไปค่ะ
คือหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเข้าไปนะหลายท่านเคยไปมาแล้วบริเวณที่ที่ของของน้องเอ๋จริงๆต้องมีของแปลงของซาซาร่าก่อนนะแล้วของคนเทียน
นุสลาต้อมคำ
เทียนพี่คุณ
น้องตุ้มน้องตุ้มซึ่งทำงานกับเอก่อนเป็นแปลงไผ่แล้วก็น้องเทียน
ตุ้มตุ้มอ่าตุ้ม แล้วก็เทียนเหรอพี่คุณตัวทับแล้วก็มาเป็นของน้องเอ๋
ใช่ แล้วก็พี่ปิม
แล้วก็ข้างในสุดเป็นของคุณเปรมพี่เจนของเราเนี่ยนะอยู่ข้างในอยากให้ไปเยี่ยมไปเที่ยวนะนั่งอยู่ตรงนั้นนี่มองไปมันจะเห็น เขาของเขาชะโงกนะครับเขาชะโงกที่มีสนามกอล์ฟ
เขาชะโงก เป็นรูปรูปช้างหมอบสวยค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็แฟนท่านนักกอล์ฟนี่ไปก็ไปนั่ง จินตนาการเลยว่าตีหลุมไหนเป็นยังไงก็ได้เลย
ใช่คือถ้าพี่ๆนักกอล์ฟไปนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอนาคตอ่ะที่บ้านเอ๋อาจจะเปิดเป็นเหมือนร้านกาแฟที่ไม่ใช่ร้านคือใครอยากจะทานอาหารหรือทานกาแฟก็ไปหาเราได้เราก็จะเปิดทำให้ทานนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็นั่งรอระหว่างออกรอบก็ได้
พูดถึงร้านอาหารต้องให้เอพูดถึงที่เราไปกินวันนั้นอ่ะร้านอะไรนะ ที่เป็นพี่การไฟฟ้าที่ไปทำอ่ะโหสุดยอดมากเลยนะ
อ๋อใช่ ใช่ค่ะพี่
ต้องบอกเลยนี่เดี๋ยว
เรามีเครือข่ายเยอะค่ะ
เดี๋ยวที่นั่นเราจะไปรีวิวเดี๋ยวพาน้องเอ๋ไปรีวิวร้านและพาไปรู้จักที่นั่นเนี่ยเผื่อเป็นแฟนวอลเลย์บอลพวกเราเนี่ยครอบครัววอลเลย์บอลจะได้ไปใช้บริการด้วย
ค่ะ คือคือที่นั่นเนี่ยเอ่อเอ๋ต้องบอกว่าเป็นชุมชนที่
อืมอืม
สงบเงียบดีงามมากคือเราเป็นเครือข่ายค่ะพี่ป่านแล้วเราก็จะช่วยเหลือกันในเครือข่ายค่ะแล้วก็ตอนนี้น้องๆในเครือข่ายเราก็จะมีแบบทั้งที่พักทั้งแบบสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่
ครับ
rare item ที่คนไม่รู้จักนะคะอาหารดี
อืม คือเฉพาะนครนายกหรือเปล่าหรือเฉพาะชุมชนนั้นเลย
ในทั้งนครนายกค่ะแล้วก็รวมถึงปราจีนสระแก้วคือเครือข่ายของเรามีทั่วประเทศแต่ว่ากลุ่มตรงนั้นอ่ะเราเรียกว่ากลุ่มกสิกรรมธรรมชาติเป็น
อ๋อดีเลยครับดีเลยครับ ครับครับ ครับ อืม
ของนครนายกนะคะเราก็ทำเป็นแบบหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
เอาเลยเลย ได้เลย
ก็น้อมนำซึ่ง ใช้ได้จริงค่ะเป็นสังคมช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็เรามีอาหารปลอดภัยแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าแฟนๆวอลเลย์บอลอยากจะทานอาหารปลอดภัยหรือ แชมพูสบู่ยาสีฟันทั้งหลายเนี่ยเป็นเป็นปลอดสารพิษหมด
ใต้คลิปนะใต้คลิปเดี๋ยวจะมีสินค้ามาลงให้ด้วยแล้วในในระบบจะให้เลยว่ามีอะไรเดี๋ยวจะเลือกซื้อเอง
ค่ะ เยอะ พี่พี่เคยได้เห็นป่าร้อยปีไหมคะ
<laughs> เออยังอยู่ตรงไหนเอ่ย
ที่นี่มีป่าร้อยปีค่ะ
ที่นครนายกอยู่นะ
ใช่เป็นเป็นป่าส่วนตัวซึ่งพี่ครูทองเนี่ยเขาแบบก็เหมือนอยู่เป็นคนนครนายกค่ะแต่ว่า
อยู่ตรงไหนเนาะ ครับ อยู่อยู่ห่างจากห่างจากบ้านบ้านนักกีฬาไกลไหมอ่ะ
ดูแลรักษาป่าเอาไว้ ประมาณสิบโลเองค่ะ
แค่นั้นเองเราต้องไปดูแล้วนะ
แล้วแล้วแล้วกลุ่มตรงนั้นน่ะเขาเรียกว่ากลุ่มสามส่วนม่วนชื่นเขาจะมีอ่าน้องโอมมีครูทองแล้วก็มีพี่พัดพี่แกะเนี่ยเขาเป็นกลุ่มเครือข่ายตอนนี้เขาทำแบบทั้งเรื่องอาหารเรื่องเครื่องดื่มเรื่องที่พักนะคะแล้วก็
อื ม ครับครับ อืม ครับ ครับ
การท่องเที่ยวเชิงแบบอนุรักษ์เชิงแบบเขาเรียก
อืม
adventure ก็มีขับจักรยานมีค่ะ
ที่ที่เหมือนเอพูดเมื่อกี้เนี่ยมาจากทางปราจีนนะฮะมาจากนครนายกแล้วก็ไปสระบุรี
ค่ะ ปทุมสระบุรี
มันเหมือนกับเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่แบบ เป็นแนวยาวเลยนะเยอะมาก
ใช่ค่ะ
พี่พี่ไป
มี อืม
บ้านของพี่หลอพี่ชัยคงศรีเอ้ย
อ๋อค่ะพี่หรอ
ไม่เออไม่ใช่บ้านแกหรอกแกทำเหมือนบ้านแกบอกว่าไม่ใช่ของพี่นะแกบอกว่าจริงๆคนเขาจะเป็นบ้านพี่หลออยู่ไร่
อืมอืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ริมน้ำแคมป์อยู่ที่ชะอมสวยมากเลย
อืม อ๋อชะอมอยู่ใกล้ๆบ้านเอ๋ค่ะยี่สิบโล
ป่าแบบ ป่าสวยมากเลยเขาเป็นป่าแต่งใหม่ด้วยนะแต่เป็น
ใช่ค่ะ
น่าเที่ยวเพราะว่ามีน้ำที่มาจากเขาใหญ่อะเขาใหญ่ไหลลงมาตรงเนี้ยแล้วก็
ใช่ค่ะ
น่าพักเขาจะทำเป็นสนามฟุตบอลด้วยไงพี่หลอ
ที่นั่นที่นั่นเรามีที่ท่องเที่ยวเยอะมากเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะเราจะอนุรักษ์เอาไว้คือหลักสำคัญคือเราตอนนี้โลกมันกำลังเดือดไงพี่ปาดแบบเราต้องบอกว่า
อืม ใช่ใช่
มันอาจจะยังมาเราคิดว่ามันยังมาไม่ถึงเนาะแต่แต่มันมันตอนนี้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ไอ้ตรงขั้วโลกเหนือน้ำแข็งมันละลายหนักมากนะคะ
โอ้นะ
หลายประเทศตอนนี้ค่ะกำลังจะจมค่ะที่เป็นเกาะก็ ติดต่อกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อนำหลักปรัชญาของในหลวงเนี่ยไปช่วยประชาชนเขา
อื ม ครับครับครับ อืม
ซึ่งทางพี่ปิมน้องภาพเนี่ยกำลังทำงานกับอาจารย์ยักษ์อาจารย์วิวัฒน์สันกรรมธร
ครับ ครับ
ทำโครงการในการที่จะ ลดโลกร้อน
อืม
ค่ะร่วมกับ ยูเอ็น
โอ้
ร่วมกับต่างประเทศค่ะ
ได้ฟังแค่ฟังนี่ก็สบายใจแล้วนะเรื่องที่จะไปเอาเงี้ยไปเที่ยวไปไปดื่มไปอะไร ไปอะไรที่นครนายกเนี่ยนะอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร
มีนวด
โอ้ยนู่นดิ
มีสปา
โอ้ยนี่อยากไปเลย
มี อาหารปลอดสารพิษมีมีอาหารเขาเรียกว่ากินอาหารเป็นยา
ครับครับแทนที่จะกินยาเป็นอาหาร
ค่ะ กินอาหารเป็นยาที่นี่เราเอาผลิตภัณฑ์ภายในแปลงที่มันปลอดภัยอยู่แล้วเอามาปรุงเรามีเชฟนะคะ
อ่ากินอาหารเป็นยา ครับ อ่า ครับ
ที่แบบออกแบบ
ครับ
อาหารแล้วอร่อยมากๆค่ะ
อ่า
พี่ดาวนะคะแบบคือแบบอยากจะบอกว่าเครือข่ายเรา
นี่นี่ชื่อร้านอะไรบอกร้านบอกร้านเลยได้ไหมอยู่ตรงไหนยังไม่ได้เปิดแต่ไปสามารถที่
คือมันยังไม่ได้เปิดค่ะ ใช่ไปแล้ว สั่งได้
เออนะ
ค่ะ
ยังไงในช่วงนี้แหละประมาณปลายปีเนี่ยเรามีเวลานะต้องต้องจัด
กำลังหนาวค่ะพี่
ต้องจัดเวลาไปเที่ยวใช่อ่าโอเคละวันนี้นะยังไม่จบนะขอขอทิ้งท้ายนิดนึงนะนิดเดียว
ค่ะไปกางเต็นท์ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาชีพมาภาควอลเล่อ่าขอกำลังใจเลย
อุ้ย
โอ้ยมีคนชมเสียงสวยเหลือเกินเออ
ต้องบอก ไม่นะคะเอ๋ก็ต้องบอกว่าเอ๋จริงไม่ใช่มืออาชีพเนาะแต่ว่า
เออ เออไม่เป็นไรหรอก
ด้วยความที่ว่าพอสมาคมมีแมตช์แข่งขันสมัยก่อนนะคะก็อยากได้นักวอลเลย์มาเราก็พยายามพัฒนาตัวเองตอนนี้ยังไม่ดีเลยนะพี่ป่าแต่ว่าก็พยายามพัฒนาคือเรามีงานประจำเรามีสิ่งที่เราต้องไปทำในสวนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีโอกาสเราก็มาช่วยมามามาทำงานให้กับวงการวอลเลย์ซึ่งเอกก็รักอ่ะ
อืม ครับครับ ครับ ไม่เป็นไร ครับ ครับ ครับ
ทำแล้วมีความสุขสิ่งที่เราอยากอยากทำให้กับวงการก็คืออะไรก็ได้ที่เราเอาประสบการณ์แล้วก็ สิ่งที่คนฟังฟังเราจะได้ประโยชน์จากการพากย์ของเราเออาจจะพากย์ไม่สนุกแต่ว่า
อ่าถูกต้อง ครับ
เราพยายามหาสรรหาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนดูก็แนะนำได้นะคะยินดีแล้วก็เอดีใจค่ะบางทีเอพากย์ไปอ่ะกรรมการผู้ตัดสินเวลาดูท่านก็จะคอยแนะนำเราแบบเราดีใจมากเราจะมีพี่ๆในวงการมามาบอกว่าให้ปรับปรุงตรงนั้นน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ฝากด้วยนะคะมีอะไรแนะนำได้ค่ะทีมน้องรุธน้องน้องรุธนี่มืออาชีพอยู่แล้วเนาะโอ้เราชอบมากก็มีทีมนักวอลเลย์ที่อยากให้มามามาทำงานตรงนี้ช่วยสมาคม
อ่า โอ้ใช่ใช่ใช่ ครับ ครับโอเคแล้ววันนี้ขอบคุณน้องเอ๋นะครับได้มาทั้งเรื่องราวส่วนตัวเรื่องวอลเลย์บอลเรื่องสินค้าที่จะไปนำไปสู่ให้แฟนๆวอลเลย์บอลเราได้ ลองทั้งชิมทั้งใช้นะครับในอนาคตและก็เรื่องของการพากย์วอลเลย์บอลก็ติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง เอ็น บี ทีหรือว่า
ค่ะ
True ไอดี
ทู ไอดีค่ะ
อะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับก็ติดตามกันนะครับผลงานของ นักวอลเลย์บอลอดีตนักวอลเลย์บอลทีมชาติและก็ผลงานที่ยอดเยี่ยมตลอดไป
ขอบพระคุณนะคะพี่ป่านพี่ป่านเองก็เป็นนักข่าวยอดเยี่ยมจริงๆค่ะ
โอเค ขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีลาไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ